สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4 <laughs> มาร่วมงานกิจกรรมตกปลา ตกปลาไทสกลครับ อยู่ส่งเต่า มากับเซียนพุทธครับ มาเบิ่งหน้างานไปครับ งานตกปลาไทสกล สนามนี้เป็นสนามที่ 3 ครับ ส่งเต่า สนามแรกอยู่หนองหานบ่ได้ไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็หน้างาน โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าจักโตครับมื้อนี้
ไม่ได้มาในนามนักกีฬา
บ่ครับ อ๋อ
มาในนาม
มาในนามแอดมิน ผู้จัดโอ้
มาในนามผู้จัด
อ๋อ เพิ่น นรัน นรันมันเป็นแอดมินครับ
รางวัลตัวนั้นคุณต้องติดมือกลับบ้านนะครับ
นี่ครับ นี่ มีถ้วยรางวัลนำครับ อันนี้สนามที่ 3 ครับ ส่งเต่า ส่งเต่าก็จะเป็นรูปเต่าครับ รางวัลมีหลาย เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งหน้างาน หน้าสนามอีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้เฮาก็นี่ครับ นักตกปลาเพิ่นก็ทยอยมาครับ นี่ครับ มีเรือ มีหยัง นรันเพิ่นเป็นแอดมิน เฮาก็เริ่มเลยครับ แปว ไปได้อยู่นี่ นี่ครับ นานาเขาก็จะกำลังลงครับ นี่ครับ ก็จะกำลังลงครับ ไปเฮาลุยกัน สิหมานวะ งานส่งเต่าครับ อ่างเก็บน้ำส่งเต่าครับ พู้นครับ โอ้ อยู่ไกลผมก็มี เริ่มทยอย ไปเฮา บรรยากาศก็โอเคครับผม สวยงาม ครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกงานตกปลาไทสกล ปลาค่อครับ ปลาค่อน้อยนะ ถือว่ามีแต้มครับ มาอีกแล้วครับผม แต้มสองครับ ไซส์สวยเลยครับ <laughs> เซียนพุทธครับ ผมว่าได้ตกเยอะ เซียนพุทธเอาสองเลยครับ งานตกปลาไทสกลครับ แต้มสอง นี่ครับผม โอ้ย ไซส์สวย ไซส์สวย มาแล้วครับ แต้มแรกของเราครับ ปลาสูดครับผม ปลากระสูบครับ แต้มแรกงานตกปลาไทสกลครับ มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เซียนพุทธ แต้มที่สาม ปลาค่อครับ ปลาค่อ เอ้า หล่นพอดีครับ <laughs> แต้มที่สามของเซียนพุทธครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ อย่าฝ่าว่ามาเลย ถ้าเดี๋ยวขึ้นเรือเถอะ <laughs> มาอีกหนึ่งแต้ม กระสูบ นี่ครับผม กระสูบส่งเต่า อ่างเก็บน้ำส่งเต่าครับ สกลนคร มาอีกหนึ่งแต้มครับ มาเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ กระสูบ กระสูบ กระสูบจุด <laughs> ตัวเป็นไง มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม ค่อน้อย <laughs> มินิ มินิ เซียนพุทธเจอของใหญ่ครับ ปลาโดใหญ่ดึง <laughs> สายเป็นสายน้อย เอาได้ ให้พายไปอยู่ปะ ฮะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ โซเชียลขึ้นได้ครับ ต้องพายเรือซอยแต่พุทธครับเมื่อกี้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเอาขึ้นครับ ปลาโดใหญ่ครับ <laughs> โอ้ สามพุ้นเด้เนาะ รุ่นนี้เนาะ โอ้ สามสี่พุ้นเด้ ปลาโดใหญ่ครับ <laughs> มาจังไหนนี่ <laughs> นอนตื่นขึ้นพอดี ปลากินเบ็ดพอดี <laughs> โอ้ย เดี๋ยว ชมนา ชมนา <laughs> สายกับสายนิดหน่อยนะ คันดีมาสุด <laughs> โอ้ย
ได้เสียงอะไรวะ
เฮ็ดหยัง จะจับโซ่บ่หรือเฮ็ดหยัง
บ่ บ่โซ่บ่ซี่ละ
หรือสิขัง
ขังอะไร น็อกถังเลยแล้ว
นานานักตกปลาเพิ่นกะเริ่มทยอยกันขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ของน้าจอบครับ ทีมงานฟุกดุฟิชชิ่ง <laughs> ขอเบิ่งผลงานเลยครับ
เบิ่งหยัง เบิ่งสายบัว
เบิ่งสายบัว <laughs> มาฮะ นี่ครับ อีกทีมหนึ่งกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้ย เต็มถังครับ สายบัว
อ๋อ เดี๋ยวต้องหลายครับ
ก็อีกหนึ่ง
ขึ้นมาข้างบนกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอสั่งปลาครับ รอนักตกปลาที่เพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นมาครับ คันขึ้นมาเบิดทุกคนแล้ว เฮาก็ทำการสั่งปลา ของเฮามีลุ้นตัวหนึ่ง <laughs> มีลุ้นปลาโดตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งว่าสิติดรางวัลนำเขาบ่ นี่ครับ ชมหน้า <laughs> เฮามีโอกาสได้รางวัลนำเขาเจ้าอยู่ครับ นี่ครับ นานาเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มานั่งพัก กินข้าว กินน้ำ กินปลา เป็นจังไดครับ หมาน หมานบ่ครับทีมนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่ครับ ขึ้นมากินข้าวกินปลากัน <laughs> กินน้ำ เริ่มมีนานาเพิ่นเอาปลาขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันว่านานาเพิ่นได้หลายปานใดแล้วก็ตัวใดเป็นตาได้สั่งแน่
ชิงตั๋ว
โอ้
ฟรีไทยสกลนะครับ
นี่ครับ เพิ่นได้ตั้งว่าหลาย
ตอนนี้นะครับเรามีคูปอง 20 บาทนะครับ
โอ้ โอ้ ตัวนี้
20 บาท
ตัวนี้มีโอกาสนี่ครับนี่ ตัวใหญ่ ปลาโดก็มี ปลาค่อก็มีครับ
ลงชื่อเจ้าว่าไง ปลาแบมบอก
เปิดเบิ่งถังหน่อยครับ เปิดเบิ่งหน่อย โอ้ ปลาโดใหญ่
คูปอง 20 บาทนะครับ นะครับ
โอ้ อันนี้ปลาค่อตัวใหญ่ครับ
ชิงตั๋วลุยไทยสกลจากแบมบูช็อป
เดี๋ยวเฮาเอาปลาเฮามาโชว์บ้างครับ เบิ่งโชว์ปลาผู้อื่นแล้วนะ เอาปลาเฮามาโชว์บ้าง
หกคน
เดี๋ยวเอาปลาเข้ามาโชว์นำ
หกคน หกคนก็หกใบครับ หกใบ 120
ปลาค่อได้คืออยู่ว่าปลาค่อวะ
โอ้ย ตัวหลายของเขาเจ้ามีตัวใหญ่ ตัวหลายของเขาเจ้ามีตัวใหญ่
รวมแล้ว
นี่ครับ มาเบิ่ง
จะได้เงิน 1,000 บาท
มาเบิ่งปลาเฮาครับ
จะร่วมมอบให้กับโรงเรียนบ้านช่องเต่านะครับ
ตัวนี้ปลาเฮาครับ
ค่าอาหารกลางวันนะครับ
สั่งได้อยู่บ่ครับตัวน้อยเลย
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังประจำสถานที่ชั่งปลานะครับ เหลือเวลาอีก
โอ้
20 บาท ได้แค่หนึ่งใบครับ
ถือไปเทียบเบิ่งดู
โอ้ ตัวนี้ใหญ่เด้อครับนี่
คนละหนึ่งใบ
ใส่ถังตัวน่ะ
ตัวนี้ใหญ่ครับ
เหลืองนะบอก
ผมแยกกันยกขันไหม
แม่นครับ
ซ้ำเดียวบอกผมว่ามาซ้ำซ้ำกันนะ
เปิดดูถังเหลืองด้วย
เพราะว่าใหญ่ อาจจะใหญ่กว่านะครับตัวนี้
ถังเหลืองด้วยนะ
ตัวนู้น
นี่
นี่ นี่ นี่
ซ้ำพอๆ เดียวเลยนะ สองตัวสูสี
สูสีวะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวนี้ มันยาว
ยาว
เออ ใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
มีใหญ่กว่านี้อยู่นะ
ปลาเฮาครับ
ถ้าจัดช่วงนี้จะเจอชะโดเยอะนะครับ
ประมาณ 60 กว่านะครับ
เบิ่งเด้อ ตัวที่เซียนพุฒตึกได้ครับ นี่ครับ
ทีมงาน
2.36
ทีมงานซาวระเบิด เห็นว่าเขาตัวใหญ่ใส่ถังอื่น
2.3
เบิ่งครับจับ
ชอปเปอร์ ชอปเปอร์
ของเขาเจ้าใหญ่กว่า เขาเจ้า 2.5 ว่ะ
เอ้ย พลาดแล้ว
ตัวนี้ 25 ครับ
505
โอ้ 2 โล 5 ครับ เบิ่งครับ ปลาสูตร ปลาสูตรตัวใหญ่ครับ
อุ้ย ทำไมกระสูบจุดมันอ้วนอย่างนี้
6 ขีดครับ สูตรตัวใหญ่กว่าหมู่
มีใครจะ
เขาเจ้าก็เริ่มแจกรางวัลกันแล้วครับ อันนี้ผลงานรางวัล โอ้ นี่ครับ เริ่มแจกรางวัลกันครับ โอ้ นี่ครับ ชมหนา อันดับ 2 ครับ อันดับ 2 โอ้ แน่นอนครับ
ปีนี้ก็ส่งทีมเข้าแข่งเหมือนเดิมนะครับ พุทธคุณ
อันดับ 2 ปลากระสูบครับ
ปีนี้มีมอเตอร์ไกค์ให้นะครับ แชมป์ประจำฤดูกาล 2569
อ้าว นะครับ มันๆ ครับ มันๆ แชมป์เลยครับนี่ สมนาแชมป์ครับ แชมป์ปลากระสูบจุดครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ 6 ขีดครับ
นะโมนะครับ
ปลากระสูบจุด
แชมป์แล้วแชมป์อีกนะครับ สนามนี้นะครับ
แชมป์
ถ้วยส้มเต่า
อันนี้รางวัลปลาช่อนครับ อันนี้ปลาช่อนอันดับที่ 3 ครับ
น้าโบประกาศ
7 ขีดครับ อันดับที่ 3 ปลาช่อน
ตกปลาเพื่อฟรีนะครับ
นี่ครับ แชมป์ปลาค่อครับ แชมป์ปลาค่อใหญ่ไทยสกล คนตกปลาครับ ส่งเต่าครับ ไม้ส่งเต่า สนามส่งเต่าครับ โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ย อันนี้แชมป์ไอ้บ่แม่นอันนี้ที่สามครับ ที่สามปลาชะโด ขนาดที่สามครับนี่ครับ ปลาชะโดที่สามครับ
น้ำพุทธครับผม
นี่ครับ
มานขนาดนี้นะครับ
เซียนพุทธเฮา ทีมงานเฮาได้ที่สองครับ
สุดยอดครับ
ที่สองปลาชะโด อุ้ย งมเศร้าระเบิดครับ
และแช้มป์ประจำฤดูกาลนะครับ
โอ ยที่สองที่สองสอง
โครงการแข่งขันนะครับไปสกลตกปลา
นี่ครับผม
วันที่7 ธันวานะครับนี่ในต่อปีนะครับ
แชมป์ครับ ชะโดใหญ่ 2.5 กิโลครับ
โอเคโอ้สุดยอดมากเล้ยนะครับ
โอ ย ก่อนที่จะกลับบ้านก่อนที่จะปิดงานเฮาก็
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมีภาพในงานครับเรียนเชิญครับ
มาถ่ายรูป ร่วมกันกับนานาเพิ่นครับเดี๋ยวนี่ครับกิจกรรม
นะไอ้น้อง
ก่อนที่เมื่อบานครับ <laughs> เอาแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ลุง